สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้พี่ตีได้พาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า YAMAHA X-Max สามร้อย ปี สองพันสิบแปด รถคันนี้ครับเป็นรถใช้มือเดียวนะครับ สภาพสวยนะฮะชุดสีที่พี่ตีจัดให้เลยนะครับ สีเทา Lamborghini แล้วกันนะฮะเอาเป็นว่าคันนี้ใครหาอยู่ไม่ต้องเสียใจนะครับ ติดจองแล้วแต่วันนี้จะพามาดูว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงแล้ววิ่งมาเท่าไหร่มาชมเลยครับ นี่ครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมาเท่าไหร่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับชุดคอนโซลต่างๆ ก็นี่ครับถูก wrap ด้วยสติกเกอร์ลายคาร์บอนสวยงามครับ นี่ครับประกับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์นะครับ ตุ้มปลายแฮนด์แต่งนะฮะมือเบรกมือมือเบรกทั้งสองฝั่งเดิมๆนะครับไม่มีคดไม่มีงอนะครับประกับคันเร่งครับก็มีเลือนรางบ้างตามการใช้งานนะครับชุดคอนโซลต่างๆ สวยงามนะครับอ่าเบาะนั่งเดิมนะครับ หนังเดิมไม่มีขาดไม่มีรูนะครับนี่ฮะชุดสีต่างๆ เราเบิกให้ใหม่นะครับ เป็นสีเทาสวยมาก ด้านหน้าครับตกแต่งด้วยชิวหน้าจาก เจ แม็ก นะครับอ่าชุดโคมไฟหน้าเดิมนะฮะมีรอยร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เราขายตามสภาพจริงๆนะฮะแกนโช้คหน้าสวยครับนี่บังโคลนหน้าไม่มีแตกร้าวนะครับ ขอบล้อด้านหน้าครับผมนี่ฮะไม่มีดุ้งนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส กระบอกโช้คสวยคาลิปเปอร์เดิมนะครับ ไม่มีอารมณ์สไลด์ชุดคอนโซลด้านล่างนะครับ ชุดซับด้านล่างเนี่ยต้องบอกว่าแนบสนิทชิดทุกจุดนะครับ ชุดสีระเบิดให้ใหม่สวยงามครับคันนี้นะฮะยางรองพักเท้านะครับ นี่ไม่มีหลุดลอกล่อนแน่นอนนะครับ สภาพสวยเนี้ยบทั้งคันนะครับคันนี้เป็นท่อเดิมนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อยท่อนท่อนเอาขาตั้ง อ่า นี่ครับ เครื่องยนต์นิ่งเงียบนะครับคันนี้ โช้คหลังแต่งนะฮะ นี่ นะครับล้อด้านหลังนะครับไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องพอสมควรนะครับสำหรับเลขไมล์ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะฮะแท้นะฮะย้ำเลย คันนี้ครับโคมไฟด้านหลังเดิม บังโคลนหลังเดิมท้ายเดิมสวยครับไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนนะฮะสำหรับคันนี้ ถัดมาในส่วนของฝั่งซ้าย นี่ครับ ตัวฝาครอบเครื่องต่างๆนะครับไม่มีรอยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะฮะ นี่ครับยางรองพักเท้าฝั่งซ้ายก็นะครับไม่มีหลุดลอกล่อนด้วยเช่นกันนะครับชุดสีทั้งคันสวยงามครับไม่มีตำหนิแน่นอน ซับด้านล่างฝั่งซ้ายนะครับสวยงามนะครับอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์นะครับแนบสนิทชิดทุกจุดแน่นอนกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินนะฮะ เอาละครับเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า YAMAHA X-Max สามร้อย คันนี้บอกเลยว่าคันนี้ติดจองไปแล้วนะครับเดี๋ยวใครที่หาอยู่นะครับสำหรับ X-Max สามร้อย พี่ตีจัดมาให้ต่อเนื่องแน่นอนนะฮะเป็นว่าเข้ามากดติดตามนะครับเพจของเรานะครับได้เลยนะฮะก็ไงขอฝากร้านซันไวพระรามห้าไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ